เธอเด้อดูเธอละวะ
เศร้า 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 ที่หากี่สิมึงคนหลาย
เอาคนหลายสีว่าไรตี
อีอยากอายคน
จีรู้เธอเด้อ
เศร้า เศร้า พูดให้เกียรติเจ้าภาพให้แขก ให้เกียรติแขก VIP เนี่ยพูดมันจะมาเสียอย่างเดียวนี่
แกที่ไอพี่อยู่ใส่
พุ่นเดพุ่นล้อมคอกไว้อยู่พุ่นไม่เห็นตี
ที่ผักมึงเขาเอิ้นโต๊ะจีน
โอตี โต๊ะจีนตี
ผู้กินก็ได้จะกินได้เนาะ
เอา
ส้มอยากกับสินั่งอยู่หน้าห้านพี่
จะไปอยากที่อย่างน้ำเพื่อนน้อยอีหลีเนาะ
เอากระยากันขวดตั้งเสลออยู่ทั้งโต๊ะนี่
จะไปอยากหยังกินลาบไก่อยู่หลังห้างกับพ่อแล้ว
แต่ว่าหลับไปตะคุบปากกา
เฮ้ย
ป๊าป้า จง
เป็นหยังอีก
คนคือมาเบิ่งเขาหลายแท้
ว่าหลายไหนงานฟรี กันงานฟรีกับจังสี่ล่ะคือคืน
พ่อ
แต่ล่อมเก็บบัตรหาเงินบ้างได้ล่ะ
เป็นหยัง
เบิ่งเอาโลกก็จังพยาบาลเดินประกาศเดินใส่หนีเงินล้านนั่นล่ะ
มึงเอาเงินบ่
มึงหูจักไทยสกุลบ่นี่
สกลเป็นหยัง
กี่ที่มักมวน ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณนะคะ
อีที่ก็ได้อีแม่ยังเอาทิปให้อยู่นี่ดิ
นั่งอาปากสวอเสเวคือจังคนเบิดความคิดแต่ไม่เห็นติเพิ่นเอาเงินใหม่ตู้ข่อยนั่น ก็พากันลังเขาออกมาในเปียง
ขอเสียงคนใดได้เงินดิจิตอลแล้วได้แล้ว
แต่ก็สร้างต่อใส่เบิดต้องพอแห้งโด
เบิดแล้วเพราะนั้นไม่ใช่นั่นว่า
อืม
ว่าเบิดจังไหนเราใส่หนี้ค่าเลขคนเรา
ได้ละติมึงได้ละติ
ได้กับบ่เงินกูบ่ได้โต
เป็นหยังคือบ่ได้
เพราะว่ากูรวยแล้วก็ได้บุ ซุ่มถูกนางอ้าปากซอวอแซแวเบิ่งกันอยู่มีแต่ซุ่มรวยๆได้เงินดิจิตอลอยู่นี่กูเบิ่ง
<laughs>
ไปไอ้เรื่องเฮียเดียวได้8คนพุ่นก็มีแม่ โพดโป้คักซะมึงได้ไปละโต
กูกับบ่ทันได้คือกัน
เอามึงคือบ่ได้
กูสิไปได้จังได๋หน้าคนบ่จูนก็ระบบอ่ะ
เป็นหยังคือวางสั่น
มันว่าหน้ากูบ่ตรงปก
แสดงว่ามึงสแกนหน้าบ่ผ่าน
สแกนหน้าบ่ผ่านบ่ตรงกับระบบ
ต้องสิได้อยู่ดอกกูได้ยินข่าวว่าวันที่22นี่จะได้แท้แน่นอน
เออเอา
คันบ่ได้ก็ทุกข์ต่อไปแล้ว ของสินด้วยทั้งวัด
ขอเสียงคนที่ยังไม่มีคู่หน่อยเร็ว สมน้ำหนาเนี่ยผู้ให้หลายอ่ะ
ขอบคุณค่ะ สวยมาก คุณหนูก็สวยมากเหมือนกันเลยลูก กระเทยทั้งคนตีนี่ จ้าพนาโอ้ย
เอา มึงเป็นกระเทยตีนี่
กระเทยอยู่แต่ว่าตอนนี้กูวันบ่คือกระเทย
วางคือหยัง
มันคือกระทะไป
จ้ะย่างมายิงแขวแจ๊กแซกว่ามันแย่เนาะ
มึงก็ว่าอุบาปเขาเนาะอีหามึงเอ้ยสวยสดงดงามปานนั้นล่ะ
เออ
โอดพ่อคักซา
เป็นจังไดซุมื้อนี้อยู่ดีสำบายบ่
ไม่อย่าว่าอยู่ดีสำบายเถอะโต
เป็นหยัง
ทำมาค้าขึ้นก็บ่ขึ้นบ่เกิน
เป็นหยังคือวางสั่น
ผัวมึงมาไปจับมือกับผัวมึงก่อน ไป
ว่ากูสิบ่พอเลยเดี๋ยวกูยังมาพออยู่
คันบ่มีเงินกูบ่อยากเว้านำปานใดไป
มึงคิดว่ากูอยากเป็นคนมึงมีเงินติ เฮ้ย
โอเคพี่บ่แน่เด้เงินอาจจะมีแล้วกูจังซี่ก็ได้เด้
เอา
จ้า
เสียงไทยเบิ่ง
โอ้ย มือมาแหล่ครับเจ้าพี่เอ้ย
เฮ้ย ย่างคมอคมอมากบ่อยากรวยเมียเจ้าของเนาะ
เฮ้ย มึงเป็นบ้าเราสิมาสิมีเมียเนาะผู้ใดสิไปกล้าเสี่ยงล้มเสี่ยงตายนำเล่ามึงว่า อีโต้งโต้งโต้งเงินเงินเงินโต้งเอา
มาแล้ว
ขอบคุณค่ะ เอาอีโต้งมึงก็ได้สีแดง
ขอบคุณนะคะ กรุณาเช็คเงาหน้ามึงด้วย มึงเบิ่งเงาหน้ามึงก็เงาหน้ากูอีสันดาน
มึงก็บ่ได้งามลื่นขนดากกูดอกอีห่า แม่อีหลีตินี่
แม่ขอไปใส่เอาขอบคุณแม่เล็กนะคะ ขอบคุณแม่เล็กร้านดอกไม้สดทั้งคน
ขอบคุณหลายๆแม่20 บาทก็ใครก็ซุ่มบอกมาให้อยู่ดอก
แล้วมาปูสาตะไบสามคนด้วยนั่น
เออกูกับเงินซุ่มมาปูสาทะเบิงหมอลำนี่แหม่ว่าลูกหนีจากศาสตร์เป็นย่านศาสตร์มันแลนหนีสติเลยฮะ
อีหามึง ไม่ใช่นึงเอาผ้าแหลมมาผูกว่าเราสิมาตากเขา
ไม่อยากจะว่าฉัน
ผ้าด่างแหล่แหม
มาปูหลายคน
เอามาเว้ยอีหาผืนทอพังคนนี่ ว่าเอาว่าสิมาตากเขาว่าคือจังได กูได้ถามไม่ใช่นึงไม่ใช่เจ้าผ้ามาปูเห็นอย่างมาปูทำเบิ่งหมอลำ
ขอบคุณครับโตมาเงินกันเองหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ซุ่มบ่เฒ่าบ่ยังไงได้หน่อยจริงว่า
ที่บอกแต่เงิน
อีต้องกูได้แบงค์ร้อยแล้วขอบคุณค่ะแม่
เอากูก็ได้แบงค์50
กรุณาเบิ่งเงาหน้าเจ้าของด้วย
บาปนำกรรมไล่ว่าเป็นตะวากันได้น้อยอิหยังกระได เป็นจังไดก่อน
โอ้ยค้าขายก็บ่ขึ้น เศรษฐกิจก็บ่ดี จักสิขายเอาเงินอีกบ่โต ขอบคุณเด้ออีเบ้ เออ งามแล้ว
ขอบคุณอีเบ้
งามแล้ว คันผู้ให้สิได้เป็นหมอลำบ่
ผู้ใดเสียเงินมาให้ตลกเอามาให้ช่วงนี้มันแล้วซะเลยค่ะ
ก็เนี่ย
จักหน้อยบอยก็แอนออกมาตัวข่อยเก่งได้เอา สิถ่าให้ตลกบอยลูกแอนเพิ่นนั่นน่ะ
บอยกับแอนบ่เท่าใดดอกเดี๋ยวนี้
จังได
คันเพชรกับพลอยออกมานี่ บอยกับแอนก็บ่ได้ดอก
กูบ่ให้ออกมาเด้ มันกูจะอัดกุญแจไว้
ค้าขายก็บ่ขึ้นโต๊ะเอ้ย ขายหยังก็ขายบ่ดีบ่ดี ก็ว่าสิมาปรึกษาเพี้ยนนี่ล่ะ มาขอความช่วยเหลือ
ช่วยเหลือหยัง
อุดหนุนแน่
มันบ่ได้ยากเด้ ในฐานะหมู่พวกเพื่อนฝูงค้าขายหยังทำธุรกิจหยัง เฮาก็ต้องช่วยเหลือ
แม่น
ต้องช่วยเหลือเจือจุนกันตะเนาะ
ถูกต้อง
แต่ว่ามึงขายหยังอ่ะ
ขายโลงศพ
อีฟ้าผ่าปากมึง บ้านเขาขายแนวอย่างแนวกิน มึงไปหยังคือบ่ขาย มาขายแมงนี่ก็โลงศพบัดนี้
ขายแนวกินคันบ่ได้ขายมันเน่า ขายโลงดีๆ สิได้ตรง
เป็นหยัง
คันบ่ได้อากาศสิฮ้อนๆ เด้ กูเข้าไปนอนในหั้นเสียบปลั๊กนอนเล่นเย็นซุยๆ เลย
มีแฮงเลยติ
แม่
อุ้ย
ช่วงนี้ให้มีโปรโมชั่น
โปรโมชั่นแบบไหน
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
บ่ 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 บ่
ซื้อซอยเด้อ
บ่ยากดอก เดี๋ยวสิอุดหนุน
อุดหนุนแน่ล่ะ
เออ อีกจัก 40 50 ปีพุ้นล่ะ ช่วงนี้เอาแจกญาติมิตรสหายมันไปซะก่อน
อุ้ย มึงเอ๋ไปจังได๋ อยู่ดีสบายอยู่บ่
ก็อยู่ดีสบายอยู่ แต่ว่าหางยากนำหลานนี่ นี่ นี่ หลานนี่ นี่ นี่
เอาลูกผู้ใด
ลูกชาย เออ เมียมันป๋าไปเอาผัวใหม่
โอ้
ก็เลยมาถิ่มให้ลูกหลานไว้กูเลี้ยงนี่ นี่ นี่ กูได้ยินแต่ไทยพังโคนเพิ่นเว้ากันสมัยนี้เด็กน้อยสี่กันผู้เฒ่ามีลูก มันแม่นความเพิ่นอีหลี
มันก็สิแม่นความเพิ่นเนอะ
เออ
เอาหลานมึงก็คอตกจะเซจังซั่น
นอนบ่อิ่ม
นี่ มันหายากแต่ละ มันชื่อว่าจังไดล่ะนี่
บักบอย
บักบอย
เออ
ก็จะบ่หนาบ่รับแขกไว้เนาะบักห่ามึงเอ้ย โอ้โห โลกนี้ยังมาให้กูหยอกหลานมึงแน่
หยอกโลกกันว่ามันม่วน
บอยเอ้ย บอย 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 มาโพดพ่อจะเนาะบอย รับเงินมาสั่ง300 400 กิโล หมู่บ้านนี่พามุตุรับอยู่ใสอยู่ใสอยู่ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
สารคาม
เอาสารคามกับกายร้อยเอ็ดไปคือเก่าหลาย จุดสารคามคุณแม่บอกมื้อนี้พังคนเด้อ300 กิโลคุณได้บอย มื้อนี้สิพากูไปยโสพุ่นนะ ก็โพดกระแช กันเมียมานะบ่ลงรถจักเทีย นอนขอกันเมียทั้งรถ โพดพ่อเขาซะเอ้ยหัวเหยียดหัวเหยียด
อีหากีตีนมึง มันมาเป็นบอยสิริชัย
ไปเลย
อันนี้บอยหลานกูนี่แหมบอยหลานย่าได้ดิแหม มันไม่ได้เกี่ยวกับบอยนั่นเด้อ
กูขอโทษมัน
มึงเข้าใจบ่
มันหนาคล้ายกัน
ประกอบนี่ก็หนาครึ่งกันนี่นี่แหละนี่
นี่นี่คือตอนลูกน้องไปเบื่อก็เลยเฮ็ดจังซี่ใช่ไหม
เนาะ
มารับแขก
เอาจะเป็นคือเพิ่นนั่นเด้อ
โต
อีหยัง
แอมเพื่อนลูกมึงเต็มที่มันก็เป็นฟุ้งๆจังซี่
เอาว่าแม่นหลานกูปวดเหี่ยวติ
ไปกับซีเมนต์แล้วก็ได้ผู้ขันมันเดือนไม่มันปวด
แล้วกูเบิ่งมันซะก่อนว่าแม่นหลานกูปวดเดี๋ยวกูเช็คเบิ่งซะก่อน
เดี๋ยวเขาไปเอาได้ อีโตอีโตอีโต มึงไม่เหี่ยวกู เอ๊ะมันเหี่ยว เหี่ยวแล้วจีนกุ้ยมาปั๊บ ก็ปาดตรง
อีหยัง
หลานมึงได้จักเดือนแล้ว
2 เดือน
เอา2 เดือนคือใหญ่คักแท้2 เดือนยังคือใหญ่แท้
00จ้า
อิหยัง00
นี่เด็กไข่หำมันนั่นเลย
อุ้ยกลัวเป็นลูกกอบ ก็โพดพ่อเขาเกิดได้จักเดือนก่อน
2 เดือน
2 เดือน
ขนาด2 เดือนก็ซ้ำนี่ได้ดิ
เออ
ชั่ว2 ปีที่ซ้ำใด กูยังขึ้นยากเลยมันไงขึ้นมามันจะเอาไปพาดไว้ใส่สะเดือ
ก็เป็นตาอ่อนซ่อนเถอะละโต
เบิ่งกูจะไหวมึงฟัง
ไอ้หยัง
ก่อนเป็นอย่างเป็นไงจะมา แต่ว่าเป็นตายก็บ้านก็เบี้ยงเขาถือจังไหน
เราบอกอย่าไปว่าให้เราเราบ่เคยพอค่อยใหญ่
กูสิบอกมึงฟังอีหากินหัวก่อนกูสิออกพอบักนี่เด้อพอบักบอยนี่เด้อ
เออส่ง
ส่งร้านกูหลุด ก่อนข่อยสิออกพ่อบักบอยนี่
เออมึงเอาเหี่ยวหยอดฟอง
บักบอยไม่เหี่ยวมันจะได้สูตรอยู่ ว่ากูสิออกพ่อมันนี่เด้อ
เออ
กูได้ผัวหลายคน
เอามึงเป็นกะหรี่เก่า
นี่กะลีเก้าแถวพังคนนี่แหละนี่กูมาหากินเบิดแล้วนี่
พอมันอยู่ทางไหนน่ะ
พ่อมันนี่เบิ่งกูจะไปฟังปลายมันนี่ได้เสียมันเลยนี่
เสียไป
ได้เสียทางพังโคนนี่นี่นี่ อันกลางๆนี่ เสียทางพนานิคมเลยนี่
อันใกล้หำใหญ่ๆนี่ดิ
บ้านเฮยอง
โอ้แสดงว่ามันบ่มีหมอยนี่ได้บ้านม่วงไข่แล้วเนาะ โอ้ปื๊ดโอ้ยกูสะออนโต้งโอ้ยบอยเอ้ยบอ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 ย บอย
เศร้า หลานกูจะเป็นหนิวอีหากินหัวมึง
คนไหนแท้บอยมันค่อยไง โอ้โตโตเอาส่งหลานมึงไปเปียว
เจ้า อีปอบ
เดี๋ยวเงินนะแม่กูก่อน ถ้าไปโต้งมา
เบื้องหลัง
ค่ะไม่หยังแม่นี่กินว่าได้วะโอ้ขอบคุณค่ะเบียร์กินว่าได้มันหีเหม็น
ไอ้บอกบอยเนี่ย
ขอบคุณแม่ผัดค่ะ มานี่มาเป็นเอาไปร้านมึงไปไว้
มันนอนบ่อิ่ม เดี๋ยวเอาหลานกูนอนก่อนหลานกูนอนบ่อิ่ม
โอ้ยบักฮานี่แกค่อยมาเกิดนะครับกันเดี๋ยวนี้ โอดโพ่ก็โอ้ย โอ้ยเลี้ยวใส่คดลงโง่ย่างดี
ประกอบเดี๋ยวก็ค่อยไงอีหลีเลย อุ้ยบอยหลานย่า
เนี่ย อีปากมึงไอ้เป็นพยานมันไปนิว จะไปหาหยอกมันแล้วนี่ให้ปรึกษาแน่นี่
ไอ้หยัง ปรึกษาไอ้หยัง
ขายของบ่ดีบ่ดีมาแปะผ้าไปบูชาปีเสียก็ไม่ตักแน่อยู่กรุงเทพพุ่น
มึงจะเป็นปูซ่าปีเสียอีหยังอยู่หันมึงบ่อยากเป็นข้าวก็เพิ่นติ
บ่แล้วคือ
เจ้าจะไปหาบูซ่าไปหาทำบุญผุน
ทำบุญ
เออกูจะพาไปทำบุญบ่ต้องไปหาปูซ่าแนวนั้นแนวนี้มาดอก
เอาบุญมันอยู่ใสโต
เอาบุญกับยุวัดตัวอีปอบ
เอาคันบุญอยู่วัดหมามานอนเฝ้าอยู่หั่นบ่ได้หลายกว่าเฮาอยู่ติ
มันก็จะสับพึกไปนั่นแก มันไม่ได้เกี่ยวกับหมูกับหมากับกากับไก่เลยมันเกี่ยวอยู่กับจิตใจของคนเฮา เฮามีจิตใจดีปลอดโปร่งนี่เฮาไปเลยทำบุญเลยเดี๋ยวมันสิตามมาเองมึงเข้าใจบ่
บ่เออพากูเฮ็ดแม่กูเฮ็ด
แต่ว่าอีแม่ออกคำไปทางไหนบัด
ผู้ใดไม่ออกครับ
อีหวึงเด้
มึงจะว่าไม่ออกคำอีหยังตรง
เป็นหยัง
อีห่านี่บ่เขาวัดเขาว่าจักเที่ย
อาจจะได้วางสั้น
กูจำความได้มันไปวัดเที่ยนึงแต่เขาพรรษา
เอา
ต้มไข่ไปสองหน่วยตำแก้วไปถ้วยบักไง
เป็นปานนั้น
กลับขึ้นมาแนวกินเต็มกระตามีกิน
เอาปานนั้นน่ะ เอา ก็เป็นยังสั้น
มึงสังเกตมึงบ่พระสงฆ์องค์เขาเจ้ามาอยู่วัดอยู่ว่าเฮานี่อยู่บ่ได้พอเดือนจักองค์เลย
เป็นหยัง
กะอีบึงมันมักพา เดือกเดือนเที่ยงขึ้นมาหลับมานอนซื้อก้อยเดือกไปส่งวัดกุฏิ
เป็นปานนั้นน่ะเอามาจะไหนลูก
บ่รู้จังไหนกูก็ไปน้ำมัน
บอกเลยมันไม่ลูกมีผัวสิ
เอ้าสิมาผัวจังไหนอีนี่มันเป็นคนกินผัว
อุ้ย
ได้ผัวไหนตายผัวน่ะ
อุ้ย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 
คันผัวตายมาตั้งหมดสองมือเอาไหม
เป็นปานนั้นน่ะ
เดี๋ยวนี้ได้ผัวเด็กน้อยเฒ่าก็อยู่สมเฒ่าเอาเด็กน้อยเป็นผัว
ปานนั้นน่ะ
มาโพดมาโพดแท้ คือเว้าอีหยัง จะเอาคนจากที่เฮือน
เว้าอีหยังใหญ่
มันมาแบบนี้แท้
อีโตมันเว้าพื้นเจ้า
อ้าว อ้าว
ข่อยห้ามมันว่าอย่าเว้า อย่าเว้า มันก็เว้าคือเก่าแม่ใหญ่ มันจะได้จังว่าเจ้าเฒ่าซื่อๆ บ่ฮู้จักความ เอาผัวเด็กน้อยพะนะ พะนะ
มันว่าอีหลีน่ะ มันบ่ได้เว้าขวัญ
ไม่หยังกัน
มันแม่นอีหลี ได้ผัวหลายคน
เออ ดีแท้ติ
เขาจะมาเปลี่ยนกินกูนำได้ทั้งกลางเว็นกลางคืน คันกินเจ้าแล้วกูตายอ้อยซ้อยเลย หามึงเอ้ย
ไม่หยัง
เอาทหารให้มันเจ็บมันปวด ที่ตำรวจประเทศแคบแจ้งมัน ที่กำนันขั้นผู้ใหญ่บ้าน เดี๋ยวนี้เด็กน้อยเตรียมเฮียนเตรียมซ่าน กูกะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มมา แตกบึ้นๆ เขาว่ากูสิสูดหอม
ไม่หยังขี้สูดหอม
หีหอม
บ่เชื่อดอก เอาไปทั่วหลายถอ
บ่เชื่อจังได๋ ขนาดเป็นซุปเปอร์ไทยหนา เป็นซุปเปอร์ไทยหนา ขึ้นมานอนนำกูหาเที่ยว
บ้า มันเสื่อมเจ้าหาเที่ยวติ
มันลุกไปเยี่ยว
สิก็ว่าเว้าสู่คนฟัง
กูบ่เอาดอก ผู้เฒ่านั่น
อีโต้งมันได้ผัวเฒ่าเด้ ผัวกินเหล้าเมายา สูบฮอดยาบ้า กินเหล้าขาวเป็นหมู่ได้ด้วยกูได้ยาย
เออ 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 กูสิหมายปากมึงสองคนเด้ มึงอย่าสมาใส่ร้ายป้ายสีผัวกูเด้อ
เย่เย่เย่
ผัวกูเหล่าว่ากินยาบ่สูบเด้อ กูสิบอกให้เด้อ
ข่อยบ่ได้เว้า อีหญิงมันเว้า
สูสองคนจะสมรู้ร่วมคิดจะหาใส่ร้ายป้ายสีคนปานนั้น
มันบ่ได้คิด
โอ้ย
เย่เย่
เป็นหยัง
กลับขึ้นผัวเจ้ามา
ไผ ผัวกูอยู่เฮียน
มาแล้วไง
ไม่มีใครจะซื่อสัตย์เหมือนเธออีกแล้ว
เอากูมาอายคนแท้บัดนี้ กูหัวก็ยองแล้วลงเดี๋ยวนี้แหละ
เราจ๋าเชิญน้องมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิ ยิ้มสิ ที่รัก ยิ้มนั่น
เศร้า
ไปจักหน่อย
เอาแดกลงไป พาหัวใจมึงลงไปหัน เอากูมาศูนย์แท้
โอ้โห หมดแล้วก็ต้องขอเมีย
นั่น นั่น กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
เอาหลาน มานอนหยังอยู่นี่หลาน
เศร้า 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 หลานนอน หลานนอน อย่าจะมากวนมัน
เฒ่า
นี่
เหล้าข่อยหมดแล้วจักหน่อยแล้วเฒ่า
เบิดกลับไป กลับขึ้นเมียบ้านไปสะก่อน อย่าปากมากวนกู กูมาเฮ็ดบุญ กลับขึ้นไปเอาอยู่เฮียน จะสะปากมากวนกู
เอ้ย ก็ยังเฮ็ดให้ผัวแล้วก็แล้วตัวเฒ่า
กลับขึ้นไปสะก่อน
เว้ย
นี่ล่ะตื่นเช้าขึ้นมาบัดนี้มันกินแต่เหล้าเขาบ่แดก ยามมื้อแลงมันแดกก็บ่เข้า เด้าก็บ่ถืก คันว่ายามมื้อแลงเด้ากูอยู่หั่น เด้าตะขาพากูอยู่มา มา มา อยู่หมาสีแม่มัน กลับขึ้นเมียบ้านไปสะก่อน
เอ้ย เอามาแล้วก็แล้วตัว เป็นหยัง
กลับไปห้วยศูนย์สะก่อนไป พระก็จะว่าไปตายมันทางไหนจะเป็นนั่งมาไข่มาขาดนี่ มาขาดทางบาทนี่แม่ โพดโพสะ ย นี่นะมันไม่ใช่ข่อยจมมันข่อยจะว่าหยุด มนต์สะกอนเจ้าค่ะ มันตายยังก็สวยแท้ จังซี่แล้วตื่นเช้าขึ้นมาบ่มีเวียกมีงานหยังหาขอกินลองคองลองคองลองคองเฮียนนั่นเฮียนนี่เจ็ดแม่ง
แม่ออก เจ้าว่าไผ
ไหว้ผัวบ่ได้ไหว้พระ จะสมัครสารแหน่ปานนั้น ไปสะก่อนกลับขึ้นเมียบ้าน
มาจะไป
หันหน้าไปทางพุ้น เอา บอกผัวบ่ได้บอกพระ สลอดีค่ะ ไปกลับขึ้นไปสะก่อน กูอีใส่บาตร
คือใส่ก็ยังใส่ไม่ผัวก่อน
อย่ามากวน ไปนั่งถ่ากูอยู่พุ้น ไปนั่ง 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 บอกผัวบ่ได้บอกพระ เว้ย ไปอย่าสมัครกวนกูนี่ กูสิใส่บาตร
ใส่ก็ยังใส่ได้มา มาแล้วก็แล้วตัวเขา นี่มีหยัง
มึงได้ยินบ่ มึงได้ยินบ่ มึงได้ยินกูบอกมึงบ่ ฮะ มึงได้ยินกูบอกมึงบ่
กูขอเหล้าซะแต่เขาบ่ได้บัตรโทมึงคือได้เอา มึงมาพาเด้บ่
มึงเป็นบ้า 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 มึงสิมาหาบ้า กูมาพามาเจ้าบ้าน กิกิกา กิกินป่ามึงแล้ว ไปนี่ ไปเด้อ ไป ไปเย้ กูโมโห เขากูอยู่ไสบัดนี้ เขาจะได้ไปเกลี่ยขี้ดินยุ่งสั้นบัดนี้
แม่ออก
ก็หยังอีก
เอาปั่นใหม่ได้บ่
เฮ็ดบ่เป็นกรุณาอย่าเสลียกกิน เว้ย มองหน้าหาเลี้ยงติ เขาก็จะไม่เยแม่มันใช่บัดนี้
เป็นตาเข้มกันเนาะ
เขาน้ำท่วมมันเป็นจังซี่ล่ะ เอาเปิดทำไม เจียวบ่ได้ เปิด กูสิปาเขียงหรือปาตรงมัน ชื่อเลขบ่แม่น แม่น
คือโยนเข่าให้แมวแต่ว่า
แล้วมาเรียกเด้อ เอาอีปอบไปนั่งตึ้มมือพะยังอยู่หั่นบัดนี้
ได้แล้วล่ะ
มาใส่บาตรใช่ไหม
จ้า จ้า
แต่ว่ากูมานำผู้ใดเนาะ ฮู้จักความแน่
เป็นหยัง
ถอดเกิบใส่บาตรนั่นน่ะ
เอ๊ะ
แต่หยังมาใส่บาตรดาม
โอ้ย
มึงเห็นหยังแก
กระถอดเกือบใส่บาทแน่
ไอ้ปอบไปจะไหนมาปืนกูบาดลูกพะโลกค่ะแก
เอาปึงที่ไหนมึงบอกกูให้ก่อนว่าเกือบใส่บาทไม่ตรง
ความหมายของกูบอกไว้มึงถอดเกิบไว้มึงไม่หยังเอาไปใส่บาตรพระ
เอาไม่ได้เอาเกือบมาดิ
เออ มึงเข้าใจไป
จ้า บอกว่าแต่ที่แรก
มึงได้หยังมาใส่บาตรกูถามมึงแน่
ไม่ได้เข่ามาดอกตอนแรกว่าจะเอากล้วย
เออ
ไปบายเบื้องแรกมันเหี่ยวคือหำพาโบ ไม่ได้เอามา
โอ๊ยอยากจะใส่ไปโอ้ย
ไปดูดวง
ดูดวง
หมอดูบอกว่าขันอยากให้โลกศพขายดีให้ท่านบักพร้าวสุกเด้อว่าซั่น
ป้าป้าได้แบบข้าวสุกอะไรมาจะใส่ล่ะ
ก็สมุย
ป้าบุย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 ได้มาจากเกาะหมุย
แมนว่าเป็นบักพร้าวสุกธรรมดานี่มีตรง
อ้าว
บักพร้าวสุกคาต้นนั่นเอง
สุกคาต้นเลย
ถูกต้อง
หน่วยงาน
สาธุเด้ออีโพอีเบะเออ ลูกเต้าเฮ็ดบุญมื้อนี้เขาได้กินได้ทานแล้วก็มาบอกเลขเด้อ คันบอกมาถึงมันต้องสแต็กแม่ คันทานแล้วมื้อนี้นะให้โลงศพกับขายดีขายดีเลยโพเอ้ยเบะเอ้ย ซอยลูกซอยเต้าจะมาหากินได้ ข้าพเจ้าขอ ถวายมะพร้าวแด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ
โอ้ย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 มาเห็ดบุญพัง
ฝาบาทเดียวนั่นไง
มาเห็ดบุญพังคนจะได้มามวนไทยมวนขาดเจ้า โอ้ตาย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 
เปลี่ยนจังเปลี่ยนมันถือโล่งมากเจียวโล่งใส่บาทเลย
เอาอีกอีปอบเป็นนางดอกไม้ห่างยังอยู่นี่บัดนี้มาจากแม่ไม่เฮ็ดบุญทำไม
มาใส่บาตรก่อนมันก็สื่ออย่างมาใส่บาตร
ไม่ออก เสียใจน้ำเด้อ
เป็นหยัง
เต็มเลย
ไม่อยากก็บอกหอดทงปุ๋ยมาก
เจ้าของ
ไว้เฮ้ยเฮ้ย อย่านะ
กวาดเมื่อไหร่คือว่าบอก
เจ้าเจ้า
กวาดจะเมื่อไหร่คือว่าบอกเขาเนี่ย เอาว่าพี่เขาว่าพี่กับข้าวใส่เองพี่จะหัวใจดวงน้อยๆนะให้เจ้าของ จังไหน
โอ้โห
โอ้ยยังไงก็ยังบ่ขึ้นมีหยังกันเลยเถอะ กูละสายตาเบิ่น
อีเบิร์พระพระพระ
โอ้ยกูว่าแม่นไผกูว่าแม่นไผ
อีแกพระได้แก
มึงอย่ามาบักสันดานอย่างนี้บักกาบักหมาสี่คนแม่เบิ้ง
ครับผมครับครับ
ผัวกูได้นี่ตรง
อาจจะได้วางสั้น
ผัวกูเต้นไปเกี่ยวหญ้าให้งัวไปเกี่ยวหญ้าให้งัว มึงมาผิดบาปครับพ่อหาแม่เมื่อกี้ ฮะ ป้าที่โต ผ้าคลุมตู้เย็นกูซักตากแดดไว้ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอย่างดี เอามาใส่หาแม่
พี่แก มันแม่นบ่นั่น
หัวกูขี้หีบนี่ล่ะ ที่ไปใส่ถุงน่องกู ถุงน่องกู ถุงน่องกู เอามาตัดเล่น หาแม่มึงหยัง
เอา
ไปหาเกี่ยวยา
ไปก็ไป
แก
เกี่ยว
แก
ไปหยัง
ผัวมึงติ
แม่น
เอามันคือสีกูอยู่ซั่น เออ คันจะตัดกูสิไปสีลบออกเด้อ การพากูแล้ว
จ้า ว่าพี่เนี่ยกับหามึงเอ้ย
เอาแม่นอีหลีติแก
หวากูอีห่ามึง จะถืออย่าซ่า บักห่ามันเป็นบ้ามีดแท้
เอากูมาเสียดายเข่ากูแท้บัดนี้
ตื่นมาหาลังเทื่อมันลุกขึ้นมา กุศลาธรรมา กุศลาธรรมาสวด
ว่าอยู่นี่สุได้ผัวพี่บ้าผู้เดียวกัน
เออ ก็สิแม่นอยู่นั่นล่ะ ไปว้าอีโต้
เป็นหยัง
อีห่ามึง บุญเยี่ยงมาส่งท่านเห็นกับตาคะแนนแท้
เอาจังได้วางซั่น
กูหัวกระท่านปักเผาของนึงนี่ กูสิได้ขายโลงแล้ว
ขายให้ผู้ใด
ขายมึงนี่ ผัวมึงตายเลยเด้ออีโต้
เอาแม่นบ่ได้ดิแก
มีทีมซิมเซงเบิ่งที่ล่ะบ่เชื่อ
เดี๋ยวกูเช็คเบิ่งก่อนนะ นี่บ่ติ่งเลย
เอาเลยบ่ เอาเลย
มึงมีชนิดใดบอกกูดู
เอาแบบโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งบ่
เอาแบบโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งไปเลย
อันหนึ่งใส่ผัวมึง อีกอันหนึ่งใส่ไผ ใส่มึงบ่
เอาไว้จะใส่มันนั่นมันกันเลย ซ้อนกันใส่กันเลย โอเค มึงจะมาใส่กูหาว่ามึง
ไอ้กูจัดดอกไม้นะบ่ เสี่ยวดอกไม้สดหรือดอกไม้ปลอม
เอาให้มันครบจบอยู่นี่เลย
บวชสวดเผาก็มี
เออ
มีรับจ้างมีน้อยๆ มาบวชให้พ่อ
เออ ให้มันเบิดเวรเบิดกรรมกูภายในมื้อนี้
คันเอาปุ๊บเลยปั๊บ
อีหยังก่อ อีหยังฮะ
กูตายบ่ โตมาตายโต เอาอีโต มึงคือบวชจูงผัวมึงไว้แท้
อุ้ย กูคิดทวงหน่อย ใจเย็นๆ พี่ อย่าฟ้าว อย่าสะฟ้าว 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 วูว่ามคักปานนั้น ว่าหันบ่ได้ว่าสิซื้อมาใส่ผัวเด้เดี๋ยวนี้ สิซื้อไปถวายวัดพุ้นแหม
บ่แม่น กูฟังอยู่ มึงสิซื้อใส่กู
มันเป็นบ้าติ ใจเย็นๆ อย่า
มึงสิให้ผัวตายบ่
เออ สู้เขา อีผัวนี่ก็อยากให้กูตายเลยนี่ ใจเย็นๆ อย่าสะฟ้าวมาตีลูกตีเมีย คันสิไปตีไปฆ่าไปตีมันขายบุญ
ผู้ใดล่ะขาย
หนีสุดเถียงนี่ไป
ขายลูกมันเกี่ยวหยังกับกู
ขายลูกเมียกู
พี่ พี่ พี่
ขายลูกเมียกู
ใจเย็นๆ ค่อยเว้าค่อยจากัน บ่ซื้อก็บ่มีปัญหา แต่ว่าเซาก็ได้เด้ มีให้เซาอยู่ เซาบ่ล่ะ
เซาไปหยัง
เซาไปหยัง
มาแต่ไปบอกน้อยๆ มานอนคุยแข็งอย่างอยู่นี่ บ่ทันได้แล้วอยู่
โอ้ย เจ้าก็บ่ดึงกางเกงขึ้นมาแน่เนาะ
เกิดมาว่าผมหลายก็ยาบักปะมัน
มันซื้อหยังละบักเนี่ย
บักบอย
ในปกติคนซื้อบอยแหม
เออ
เสียงปรบมือดังๆ ครับ เป็นกำลังใจดาวตลกทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับ คือมื้อนี้